สวัสดีครับ Thai Angler ดอท ที วี ทีวีของนักตกปลาไทยครับ ผมมิสเตอร์บิ๊กเมาส์ ตอนนี้มาอยู่ที่ ปากแม่น้ำน้อย แล้วก็เป็นลำแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่กับไตดำแห่งแม่น้ำน้อย วันนี้พี่ดำพาเรามาตกปลากลางคืน ใช้เหยื่ออะไรนะพี่ดำ
ใช้เหยื่อหมักครับ
ใช้เหยื่อหมักก็ พี่ดำบริการดีมาก เหยื่อหมักเรือลำนี้ นักตกปลาไม่ต้องจับเดี๋ยวพี่ดำจับเอง มีข้อแม้อย่างเดียวอย่าให้พี่ดำลูบหน้า <laughs> เพราะว่าจะนอนไม่หลับ นะ แล้วก็หลังจากที่ลงไปนี่ก็สนองอยู่เรื่อยๆ สำหรับคืนนี้จะสนุกสนานกันแค่ไหน จะได้ปลากันมากน้อยแค่ไหน ต้องติดตามชมนะครับ
เอาไปติดกันลงขันน่ะ
เอางั้นเลยเหรอ เฮ้ย เอาตัวก่อน เอาตัว
เดี๋ยวต่อ
ไซส์ก็ ไม่ใหญ่ แต่ก็ถือว่าใช้ได้
โอ้ย
โอ้ย มีไซส์
ครับสายอยู่
เกือบจะตีสามแล้วครับ สงสัยจะเกี่ยวผักมาด้วย ดูไม่เหมือนปลาเลย อ้าว ปลานี่นะ สายยูครับ
สายสวย
ไซส์พอได้ นั่งกับพี่เหลียวหัวเรือนี่ พี่เหลียวดูแล นะ โอ้โห เมือกออกเลยนะ พี่เหลียวฝากหน่อย สายยูเขาว่าอร่อยกว่าสวายใช่ไหมสายยูเนี่ย ร้องโอ้โหเลย
ดีสวายเยอะ
เมือกอุดมสมบูรณ์จริงๆ อืม ก็กินเรื่อยๆนะครับทั้งคืนนะ แล้วก็ ทาง พี่ดำกับพี่เหลียวนี่ก็ย้ายเรือกันบ่อยๆ ไม่มีว่า เกี่ยงงอน พอเงียบสักพักก็ชวนกันย้ายเรือ
โดนไม่จะซ้
สวยสวย โอเคข้างหลังก็กินอีกแล้วนั่นน่ะ
เออนี่อย่างหมดรอบ ดี
โอ้โห นี่ไม่ต้องห้ามอ่ะนะ ไอ้กดเหลืองสักโลกว่านะหัวทิ่มหัวตามแล้วเนี่ย ตามเนี้ย
ร้องเลยครับบน
จะยู่หรือสายยางครับ
สายยาง <laughs> ไปนี่นะครับเยอะแยะเลย ไม่ไหวจะกิน
ไม่รู้ครับมาหมายน้ำลึก โอ้ตัวไม่โตตัวไม่โต แบบเดิม อ่าเห็นไหม นักพูดนักพูด อืม สายยู ก็ ของอร่อย <laughs> เด็ด Decoy นะครับ กินนี่ ฝังเสมอ อ่าปลูกกันใหม่ครับเอากันว่ากันใหม่ หาเอาอีกตัวนึงครับ โอ้เมือกสายยูใช้ได้เลยเนี่ย
ปากบดตลอดเด้อ มีไซส์ครับ อืม นี่ครับสายยูครับสายยู โอ้ยสักโลหนึ่งได้ครับ โอเคไหมครับท้าย
โอเคครับนี่ครับ
อ่า
มีไซส์
ได้
เรียบร้อย
เลยครับเนี่ยครับ
ไหมครับอ่า
ครับโอ้
โอเคครับ
เข้าหลุมไปแล้วครับ
ผมไม่จับอยู่ไหนครับ
ไม่อยู่
เดี๋ยวจะ
ผมหิวแล้วครับ
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไซส์เล็กครับไซส์เล็ก
ไซส์มาตรฐาน น้ำเริ่มไหลแล้วก็
โอ้สวยด้วยสวยด้วย
ไซส์มาตรฐาน
โอ้โห อ้วนตุ๊บ
อ้วนปี
แล้วอะไรก็ไหลมายาว
เมือกครับ
โอ้โห
อย่างนี้แหละสายยูพอเขาโดนเบ็ดเนี่ย เขาคายเมือกทันทีเลย แล้วก็เวลาจะทำกินก็ต้องรู้ว่าต้องเอาเมือกมันออก จากต่อมเมือกมันนะครับอยู่ใกล้ๆไอ้ไอ้ไอ้คีบคู่หน้าเนี่ย นะครับ นะ ถ้าไม่งั้นแล้วก็ชูชีก็มีแต่เมือกทั้งกระทะ เอาไปแกงก็มีแต่เมือกทั้งหม้อ นะต้องตัดตรงในส่วนเมือกมันออก สายยูนะครับ ก็ ล้างน้ำเกลือซะหน่อย อ่าหรือใช้สารส้มก็ได้ แล้วคุณก็จะได้รู้ว่าสายยูนี้เป็นปลาที่อร่อยนะครับ
มีสวิงไหม เดี๋ยวสวิงหน่อยเดี๋ยวพี่ตัก
อ่ะ
เดี๋ยวถ่ายปลาก่อนถ่าย
พอไหม
ไม่ให้ให้แกหลบไปฝั่งโน้นดีแล้วครับ
นี่ได้ไหม
โดนอ่ะเอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้
เทโพ
อ่าเดิน
ตัวนี้เป็นเทโพไซส์สวยเลย
โอ้เว้ย สวยสวยสวย เทโพมี
สวยตัวนี้สวย
เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ที่อัดตอนแรกอะใหญ่นะพี่ โอ้ติดมือปากนิดเดียว ตัดเองได้ไหม ปลายปากพอดีเลย
เด็กบอเด็กบอ
ยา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 
เด็กบอ
เอ้ย
มันสวนน้ำมันสวนน้ำ มาแล้วครับอย่างสวยงาม
ตอนนี้ปลาก็คือ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะอันยังถือว่ายิ่ง
ถ้าใหญ่นี่หน้าตามจะน่าเกลียดมากเลย
พี่เปิดไหมครับ
เอามาเลย
เออเอา gripper มา
ก็ถ้าเกิดว่า มาตกแม่น้ำอย่างนี้ จริงๆแล้วเราก็คาดหวังกับอะไรบ้างตอนกลางคืนอย่างเงี้ยพี่เหลียว
กลางคืนก็ตอนนี้ก็มีช่วงปลากด
ปลากด
ครับผมช่วงปลากดตัวนี้กำลังฮอตเลยครับ
แล้วถ้าเป็นปลาใหญ่ๆล่ะเป็นพวกอะไร
ปลาใหญ่ก็ อาจถ้า โชคดี
อืม
อาจจะได้เยอะสัตว์ใหญ่อย่างปลาบึก
ปลาบึกเลยเหรอ
ครับผม
โอ้ แล้วนี่ถ้าเพื่อนๆเขาอยากมากันบ้างเนี่ยติดต่อยังไงที่ไหน
อ๋อก็ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์
ครับ
ของแพได้เลยครับ
เบอร์แพร
ครับศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง หกสองหนึ่ง ศูนย์สามหนึ่งแปด
ศูนย์แปดหนึ่งหกสองหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่งแปดอันนี้ก็คือเบอร์แพรของที่
ครับ ลานเทลามูน
ลานเทลามูล
ครับ
โทรหาพี่เหลียวเลยนะ
ได้เลยครับเปิดตลอดทุกเวลาครับ
อ่า โอเคแล้วก็สามารถมาตกปลากลางคืนอย่างนี้ได้เหมือนกัน
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขอตกต่อยังอยากได้โทฟี่อยู่
ได้ครับเชิญครับตามสบายครับ
นะ เดี๋ยวครับผม
คืนนี้ต้องได้เยื่อสัตว์ใหญ่แน่นอน
ต้องได้เยอะสัตว์ใหญ่แน่นอนนะอ้าวโอเค
นะฮะ วัดดวงว่าจะได้จะเอามาขึ้นได้เลย
แต่ใครจะได้เราก็ไม่รู้นะ
อ่า
<laughs> ว่ากันไป
ครับผม
นี่ก็ผลงานส่วนหนึ่งนะครับ โอ้โหดูมีตัวใหญ่สุดก็เป็น เทโพ นะแล้วก็สายยูไซส์สวยๆนี่ก็เป็นฝีไม้ลายมือของพี่ดำ นะครับ พ่อมดแห่ง ลุ่มน้ำลำน้ำน้อยนะ นะครับ ก็ตกกันจนเช้าเนี่ยนะครับสนุกสนานแล้วนี่ก็ยังไม่ยอมให้กลับบ้านบอกว่ายังน้อยไปอีกใช่ไหม นี่ส่วนหนึ่งยังอยู่ในที่
กติครับ
กระติกตู้แช่แล้วสนุกสนานมากนะครับพี่ดำแล้วก็โอกาสหน้า เราคงต้องกลับมากันอีกที่นี่นะครับ
ครับผม
มาให้พี่ดำพามาสนุกสนานอย่างนี้อีก
ได้ครับได้
นะครับ นะแล้วก็เพื่อนๆนะครับถ้าสนอกสนใจที่จะมาสนุก กับ การตกปลาแม่ในแม่น้ำน้อยนี่ก็อย่าลืมนะครับมาหาพี่ดำพี่เหลียวนะครับตามเบอร์ที่ได้คุยกันไว้นะครับ สำหรับ Thai Angler ดอท ที วี วันนี้นะครับ ก็ นะได้รับความสนุกสนานกันไปพอสมควรนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับกับ Thai Angler ดอท ที วี นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ